ในการตัดสินใจทำธุรกิจนั้นสิ่งที่สำคัญคือความน่าเชื่อถือและถูกต้องตามกฎหมายชอเจนิคได้จัดตั้งและดำเนินกิจการผ่านการจดทะเบียนใบอนุญ,ญาตจากหน่วยงานภาครัฐต่างๆซึ่งล้วนแล้วแต่ตรวจสอบได้บริษัทชอเจนิคมีทุนจดทะเบียน20ล้านบาทโดยมีหนังสือรับรองจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์และได้รับใบอนุญ,ญาตให้ดำเนินกิจการได้อย่างถูกต้องจากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบอ มากกว่านั้นชอปทคนิกเรามีเอกสารสำคัญต่างๆที่สามารถตรวจสอบได้ไม่ว่าจะเป็นใบจดทะเบียนบริษัทหนังสือรับรองการเป็นผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมใบทะเบียนพาณิชย์การจําหน่ายสินค้าผ่านสื่อออนไลน์อย่างถูกต้องตามกฎหมายนอกจากนั้นแล้วเพื่อสร้างความมั่นใจชอปทคนิกได้มีสำนักงานใหญ่มูลค่ากว่า120ล้านบาทตั้งอยู่ที่เขตลาดพร้าวกรุงเทพมหานคร ที่เป็นพื้นที่ให้นักธุรกิจทุกคนสามารถเข้ามาใช้ประชุมหรือพบปะกับทีมงานและเป็นที่สอนงานให้กับนักธุรกิจรุ่นใหม่ทุกคนนะครับหลังจากที่ช o อปจินิกเปิดตัวมาไม่ถึงปีจำนวนผู้ใช้งานก็เติบโตอย่างก้าวกระโดดในทุกๆเดือนจนปัจจุบันมียูเซอร์ที่ใช้งานมากกว่าหลักแสนคนส่งผลให้ในปี2564แอปพลิเคชันชอปจินิกติดอันดับการใช้งาน1ิอันดับแรกทั้ง o o g l e Play และ App Store ในหมวดของช้อปปิ้ง และยังมียอดการทำธุรกรรมผ่านแอฟเรียโปรแกรมรวมมากกว่า150ล้านบาททั้งนี้ s h o p g e n ิกได้มีการร่วมมือกับพนันธมิตรที่เป็นแบรนด์ชั้นนำหลากหลายประเภทผ่านทางแอฟเรียโปรแกรมไว้ให้กับกลุ่มนักธุรกิจ s h o p จีนิกได้เลือกใช้บริการหรือแนะนำต่อไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ในกลุ่มสินค้าท่องเที่ยวและสายการบินสุขภาพและกีฬาความงามอุปกรณ์สำนักงานอุปกรณ์ไอทีสินค้าอุปโภคบริโภคหนังสือและความรู้ f ูดเดลิเวอรีรวมถึงสินค้าที่ซื้อผ่านช่องทาง E-Commerce ขนาดใหญ่เช่น s e, h o p ป e ้ a z a d a JD c e n ีซ l และยังมีกลุ่มสินค้าอื่นๆอีกมากมายที่มั่นใจได้เลยว่าครอบคลุมทุกไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้งานทุกคนผมเห็นคอนเซปต์แล้วเนี่ยมันไม่ใช่ธรรมดาก็คือว่า มันเป็นธุรกิจที่วินวินมากธุรกิจที่ทําแล้วเนี่ยทุกๆคนได้หมดชับปจินิกตอบโจทย์มากค่ะเพราะว่าไม่ต้องสะพอกค่ะไม่ต้องส่งค่ะแล้วก็ความเสี่ยงไม่ได้อยู่ที่เราค่ะเราเลือกทําตามความขยันของเราได้เลยแต่คนที่ไม่เป็นเลยก็สามารถสอน ให้ทําออนไลน์ได้ทุกอย่างสอนตั้งแต่เริ่มต้นจับมือกันทําเลยต่อย่นใจนะคะว่าถ้าคนอายุ60กว่าแบบเราสองคนทําได้ทุกคนทําได้ค่ะขอแค่คุณตั้งใจผ่านมาสีเดือนค่ะก็มีโอกาสซื้อรถในฝันของตัวเองได้ก็คือเป็นเมืองเซเล็ตเบนค่ะธุรกิจที่ทําอยู่นะตอนนี้มันเปิดโอกาสและก็สร้างอาชีพให้กับหลายๆคนได้เยอะมากไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็สามารถทําได้ไม่ว่าจะเรียนจบอะไรก็สามารถทําได้คุณอาจจะได้รับโอกาสที่มันสามารถเป,ปลเี่ยน,นแปลงชีวิตเหมือนที่มันเปลี่ยนแปลงชีวิตหนูได้เลยค่ะ ปีนี้เป็นปีที่สำเร็จของคุณไปกับชอบจินิก